ตอนทำนาสำเร็จรูป อืมอร่อยจังเลยอร่อยจริงๆอืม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 
อืมอืมอืม อืม อืมอืม อืม
อืมอร่อยหวานหวานหวาน
อืมได้กินหวานเลย
โอ้ฉันชอบขนมโมจิเนี่ยอร่อยชะมัดญาติเลยอืมอืม
อืมอืม อืมใช่ อืมฉันก็เหมือนกันนะอร่อยมากเลยอ่ะอืมอืม
อืมอืมอืม
อื มพูดดีเนาะ
อืมอืมอืม
อืม อืม
อืมอร่อยอร่อย โอ้ยอืม เออ อะฮะฉันเพิ่งได้กินไปแค่สี่ก้อนเองนะ
อ้าว เออฉันก็เหมือนกันน่ะ
แต่ฉันจะกินอีก
ฉันก็จะกินน่ะ
ฮะนั่นอะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
อับเอา
โหยขี้โกงนี่โดราเอมอนเอามานี่เลยนะ
นั่นของฉันนะคืนมานะอย่านะของฉันนะเอาคืนมานะของฉันต่างหากเล่าเอามาดินายกินไปเยอะเลยนะเอามานี่
อะไรนะของฉันต่างหากเล่า นายมาแย่งฉันไปต่างหากเอาของฉันคืนมานะ
นี่โนบิตะ
นี่ เฮ้ยเออเออ
เออโอ้ย
ทะเลาะกันทำไมเนี่ยทั้งสองคนไหนบอกแม่มาสิ
ขนมโมจิไม่พอแล้วครับคุณแม่ถ้ามีอีกก้อนนึงเราก็ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วครับ
ขนมโมจิไม่พอนะคุณแม่ถ้ามีก้อนเราก็ไม่ต้องทะเลาะกันละ
อ๋อหมดแล้วล่ะจ้าก็พวกลูกกินกันจนไม่เหลือแล้วนี่นา ทีหลังอย่าทะเลาะกันแบบนี้อีกนะไม่ไหวเลยอะ
อืมถ้ามีโมจิให้กินอีกแล้วก็
เราก็ไม่ต้องมาทะเลาะกันแบบนี้อีกกันเนอะจริงด้วยสิ อ้าวนึกออกแล้ว
ฮะ มีเครื่องทำขนมโมจิอย่างนั้นเหรอ
นี่ไง
อืม
เออ
ชื่อชื่ออยู่นั่นแหละ
โยกออกมาออกมา
เอาโยกใหญ่เลย ดูดิ
เอาจิโยกโยก
หมดแรงแล้วไม่เห็นมีอะไรออกมาเลยนี่นะ
อืมเอ๊ะแปลกจังเลยแฮะ อ๋อโอ้โหยังไม่ได้ใส่วัตถุดิบลงไปเลยนี่นะ
เอา แม่ครับมีข้าวสารบ้างไหมครับ อยากได้ข้าวสารนะ
อืมเจ้าข้าวสารไปเล่นไม่ได้นะลูก
เออเอออ๋อไม่ได้เอาไปได้สักหน่อยนึงเราจะเอาไปทำขนมโมจิครับ
ไม่ได้จ้ะ
อดไปตามระเบียบ
ถ้ามีวัตถุดิบแล้วก็ทำได้เลยนะเนี่ยนะ อ่ะดีละถ้างั้นเรามาปลูกข้าวเองกันเลยดีกว่า
โอ้ยแบบนั้นมันไม่นานไปหน่อยเหรอ
ม่อนถ้าอย่างมีชุดทำนาสำเร็จรูปอยู่แล้ว แคปซูลเมล็ดข้าว
แคปซูลเหรอ
แล้วนี่ก็พระอาทิตย์ขนาดจิ๋ว นี่
หืมเฮ้ย
ฮ่าพระอาทิตย์มาแล้ว
โอ้
แล้วก็เมฆเทียม หุ่นไล่กาแล้วก็นาสำเร็จรูป ทีนี้เราก็เอาเครื่องมือพวกนี้นะมาปลูกข้าวกันเลยอ่ะ
อ๋อ
เอะเอะอ่ะอย่ามัวแต่ยืนเหม่อสิมาช่วยกันหน่อยดิดำข้าวเลยดำนาเร็ว
อ๋ออ๋อได้ได้ได้ เออคือ อุ้ย อุ้ย
อ่ะ อ๊ะนี่แน่ ชาวนาอ่า
หนุกดี
ปลูกข้าวแบบนี้เลยนี่ไง
อืม
แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะรออีกสักสองชั่วโมงจะเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้ว
น่าหนุกดีเนาะ แต่ฉันว่ามันร้อนไปหน่อยมะ
แปลกจังเลยแฮะยังไม่น่าจะถึงฤดูร้อนนี่นะ เอ๊ะเฮ้ยยังไม่ถึงหน้าฝนฝนเลยไม่ค่อยตกอีกด้วยนะเอ๊ะสงสัยตัวควบคุมต้องเสียแน่ๆเลยอ่ะโอ้ยไม่น่าซื้อของถูกๆมาใช้เลยแล้ว
ฮะดูนาดิ
โอ้ยแห้งแล้ง
นาแห้งดินแตกหมดเลยอะ
เฮ้ยถ้าไม่รีบหาน้ำมามีหวังต้นข้าวตายหมดแน่
เอาแย่แล้วแย่แล้ว เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วทำไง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 
เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 
โอ้ยแย่จริงๆเลยเพิ่งถูพื้นไปแท้ๆไปไปเล่นโคลนที่ไหนมานะเด็กพวกนี้นี่เฮ้ยแย่เหนื่อยจริงๆ
ถังน้ำอยู่ไหนฮะแม่ขอยืมหน่อยนะแม่นะเดี๋ยวคืน
เอาเร็ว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 เข้าเร็วเร็วเข้าเร็ว เออเอาไป อ่าแบบนี้ก็ยังชั่วหน่อยนะ
ฮะ อืม
ฝนตกโอ้โห
หนักเลยด้วย
โอ้โหทั้งตกทั้งพายุเลย
เออ
อ่ะ คราวนี้ฝนตกหนักเกินไปซะแล้วแฮะเดี๋ยวแย่แน่เลย พอแล้วพอแล้ว โอ้โหฝนตกแค่นี้ก็พอเลยนะ เอาละเอาแบบนี้ละ อ่ะ อ่า อ่า
อ่านึกว่าจะไม่หยุด
นั่นไงปิ้งแล้ว อ่า ฝนหยุดตกแล้วพระอาทิตย์ก็ออกมาแล้วแบบนี้ฮะ รับรองไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไร ลมใต้ฝุ่นก็ผ่านไปแล้วด้วย นี่แน่รวงข้าวก็ออกมาอีกด้วยเออเจ๋ยเออเออ
ฮะ
เออ
เอ้าตั๊กแตนขนาดชุดสำเร็จยังมีศัตรูพืชอีกเหรอเนี่ยโอ้โหเต็มห้องไปหมดเลยอะ
อาจจะ เออก็ให้ได้ลำบากเหมือนชาวนาจริงๆหน่อยยังไงเล่าครับเออ
เอาเอา เอ้ยเหนื่อยเฮ้ย
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ฮะฮะฮะ
อ่ายอดเลยเสร็จแล้วละได้ข้าวตามที่ต้องการแล้วล่ะทีเนี้ยเก็บเกี่ยวข้าวได้เลยเกี่ยวข้าวชึกนี่เกี่ยวข้าวชึกนี่ฮะเกี่ยวข้าวนี่มันสนุกจังเลยเนาะ
ชึบอ่า อืม
เอะ เอาละ ฮะ คราวนี้นะก็เอาข้าวใส่เข้าเครื่องไปแบบนี้เลย เครื่องก็จะผ่านกระบวนการให้เราเสร็จสรรพจนออกมาเป็นขนมโมจิยังไงเล่าสบายมาก นี่ออกมาแล้ว ว้าวออกมาแล้วออกมาแล้วมาเพียบเลยขนมขนมโมจิขนมโมจิมาแล้ว
ว้าวออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โห มาเยอะเลย <laughs> เออดีจังเลยอ่ะ
อ่าน่ากินจังเลย
อืมอืมอืมอร่อยด้วยอร่อยอร่อย
อืม อร่อยอร่อย อร่อยจังเลยเนาะอื
อืม
มอืมอืมอืม
อืม อืม อืม
เฮ้ย
โอ้โหเยอะขนาดนี้มันทั้งหมดกี่ก้อนกันน่ะ
อ๋ออืมดูจากตัวเลขที่เครื่องนี้แล้วนะจะได้ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบเก้าก้อนด้วย
ถ้างั้นเอาสองร้อยห้าสิบเก้าก้อน มาแบ่งกันสองคนแล้วก็จะได้
คนละหนึ่งร้อยสามสิบก้อนไงล่ะ
เออเหลือเศษอีกก้อนหนึ่งนี่
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่าฮ่า
อืม <laughs>
อ่
เฮ้อ
นี่แน่นี่อับเจะอับฉันจะเอาฉันเอา
นี่แหละฉันต้องได้ร้อยสามสิบก้อนนะของฉันน่ะ
ฉันเอาทหารแล้วของฉันของฉันจะเอานี่ของฉันจะเอาอะก้อนนี้ต้องเป็นของฉันนี่ปะโถเอ้ยส่วนแบ่งอันนี้ต้องเป็นของฉันนะฉันจะเอานี่ปะโถไม่ยอมอะ
ของฉันต่างหากเล่า เอ้ย ของฉันเนี่ยร้อยสามสิบก้อนอะนายจะมาเอาอะไรอีกเล่าปะโถ่อย่านะ
เอามานี่เอามานี่ฉันจะเอาแล้วเฮ้ยไม่ใช่ของนาย
ของฉันมา